สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยเนาะครับกะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านมาตามแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภก่อนหวยออกเด้อครับ วันที่ 16 เมษายน 2568 เนาะครับหรือว่ามื้อนี้ครับท่านผู้ชม กะฝากติดตามให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ครับผมกะมานำเสนอหรือสัมภาษณ์เนาะครับผม อาจารย์พานทองครับเพิ่นกะโทรมาหาด่วนๆครับท่านผู้ชมเพิ่นจะสรุปย้ำเน้นโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ กะพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเด้อครับผม ก่อนอื่นครับที่จะไปรับชมรับฟังครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พานทองครับที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชม FC ทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยครับก็สู้ๆกันไปงวดต่องวดเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก็หากว่ามีท่านผู้ชมก็คงบ่มีอู๋นำไชยเนาะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศดีครับผมหลังจากสงกรานต์แล้วเนาะครับแดดก็แรงนิดนึงครับท่านผู้ชมแต่ว่า บรรยากาศนี่ก็สวยงามครับนี่ครับต้นคูนดอกคูนนี่แหละครับ สงกรานต์ สิออกดอกสีเหลืองๆเนาะครับผมสวยงามดีเนาะครับ นะครับอีสานบ้านเฮาครับผม ธรรมชาติเนาะครับนี่แหละครับอยู่หลังบ้านกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละครับผม อัดคลิปแนวทางตัวเลขครับหลังจาก สงกรานต์เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับตามต่ออย่างเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอา อู๋นำไชยจะพาท่านผู้ชมนะครับไปตามอาจารย์พานทองครับไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ครับ
พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่น้อพ่อ
นอนนั่งเล่น ก็จะอย่างนี้แหละ ฝนตกหัวนี่ก็ได้
ฮ้อน <laughs> ฮ้อนบ่พ่อ
สงกรานต์ฝนตก
ฮ้อนบ่ครับทางบนครับ
บ่
บรรยากาศดีอยู่เนาะพ่อ
บรรยากาศดีแล้วก็ฝนตกฟ้าเมื่อวานนี่
โอ้ฝนตกแรงบ่พ่อ
ตกแห้ง
โอ้ อยู่นี่ มื้อวานแค่ตกแบบว่ารินๆซื่อๆพ่อยามมื้อเช้าแต่ว่าบ่ตกแรงครับ
อันนี้ ทั้งยามมื้อเช้าทั้งยามมื้อแลง
โอ้ มีแต่ฝนดีเนาะพ่อ
โอ้ เกิด มา70 กว่าปี
<laughs>
นี่ปีนี้ล่ะ บ่คือโลกเขา
พ่ออยู่พานทองบ่ครับตอนนี้หรือว่าพ่อกลับบ้านแล้วครับ
อยู่พานทองครับอยู่พานทอง
สงกรานต์กลับบ้านบ่ได้บ่พ่อ
บ่กลับลูกรถบ่อยู่ รถลูกชายไปเฮ็ดงาน
อืม ครับพ่อ นี่แหละครับเอามาย้ำเน้นตามโค้งสุดท้ายด่วนๆนะครับพ่อ
ครับ ครับครับ
เป็นจั่งใดล่ะพ่องวดนี้ครับโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนี่ครับ
เอา
<laughs>
ครับ เอาวิ่งสี่ หลักสิบบน
วิ่ง 4หลัก10บนครับผม
ครับ จับคู่
จับคู่ครับ
549
549ครับ
ครับ
ส่วนล่างบนเป็นไงพ่อ
ครับ
ล่างครับ
เอาล่างมาเลย
ครับผม
ล่าง วิ่ง9หลักสิบ
9หลัก10ครับผม
ครับ จับคู่
จับคู่ครับ
96
96เม็ดเดียวพ่อ
ครับเม็ดเดียว
โอ้96เม็ดเดียวครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เน้นเน้นเลยบ่พ่อ
ครับเน้นหมดทั้งสองนั่นแหละ
โอ้
แต่ว่าเป็นแม่น
มั่นใจเนาะพ่อ
สามตัวก็อันสองตัวก็อัน
ครับ3ตัวก็อัน2ตัวก็อัน
ครับ
โอ้
แล้วก็ซื้อไว้อยู่
ซื้อไว้อยู่พ่อซื้อไว้แล้วบ่ครับ
ครับซื้อ1,000
โอ้ซื้อไว้1,000
ครับ
ครับ มั่นใจเนาะครับพ่อ
1,500แหละ ซื้อ1,500แหละเพิ่งเลขล่าง ล่างก็อัน
เด็ก โอ้ล่างก็อัน ดียังซื้อทันยืนบ่พ่อ
ครับ ซื้อได้อยู่ นี่ซื้อได้ถึง บ่ายโมง
<laughs> สิได้บ่ายโมงหรือซื้อในเน็ตใน LINE หรือว่าลอตเตอรี่ก็ได้เนาะพ่อ
ครับลอตเตอรี่ก็ได้หยังก็ได้
ครับผมรัฐบาลไทยครับผม นี่แหละครับโค้งสุดท้าย
ปีกายเนี่ยปีกายมันว่า906อ่ะ
906ครับพ่อ
ครับปีกายเนี่ย
ปีไก่ ครับผม
หน้าสงกรานต์นี่แหละ
น่าสงกรานต์นี่แหละเนาะพ่อ <laughs>
ครับ
เนาะน่าจับตามองเนาะพ่องวดนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เอาแค่นั้นแหละลูก
ครับพ่ออูน้ำใช้ก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับ ครับอยู่ดีมีแรงเด้อ
ครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับ
เอาครับอูน้ำใช้ก็ตาม อาจารย์พานทองไปที่เรียบร้อยเด้อครับโทรมาด่วนๆครับผมนี่แหละครับเพิ่นก็ ให้แนวทางตัวเลขพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับในมื้อนี้ครับผม16เฮาเนาะครับ เดี๋ยวผมจะรีบตัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งด่วนๆเลยเด้อครับ วิ่ง4หลัก10บนครับผม จับคู่3ตัวบนครับท่านผู้ชม5 4 9ครับ ล่างครับผม9หลัก10ครับผม จับคู่ล่างครับ96เม็ดเดียวครับผม ก็เน้นถึง5 4 9กับ96ด้วยครับท่านผู้ชม งวดนี้เก้าสิมาอีหลีบ่น้อครับท่านผู้ชม คือดังคักแท้ครับเก้านี่เนาะครับ เอา น่าจับตามองเลยครับท่านผู้ชม แม่นครสวรรค์ก็ให้เก้าครับแต่ว่าไปออกลาวท่านผู้ชม95เนาะครับ โอ้แม่นครสวรรค์น่าจับตามองเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดต่อไปเลยครับเดี๋ยวผมตามไปท่านผู้ชมแบบแขนๆเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้เลข ลงรางเพิ่นเนาะครับกันบนเนาะครับเพิ่นเน้นให้ที่26เลยครับสำหรับแม่นครสวรรค์ แต่ว่าเลขสายด่วนบน เพิ่นให้95ครับท่านผู้ชมแต่ว่าไปออกลาวครับแม่เพิ่นเลยโทรมาว่า น้องอูนำไชยเลขแม่ไปออกลาวแล้วมันจะมาออกเลขไทยเฮาบ่ล่ะแม่เพิ่นก็ ยังมั่นใจอยู่ครับว่าจ้องมาครับผมอูนำไชยก็ มั่นใจกันครับผม แนวทางตัวเลขครับ มาได้ทุกรูปแบบเด้อครับท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ นี่แหละครับ แม่ตาทิพย์ก็โทรมาหาอูนำไชยแบบด่วนๆเด้อครับซึ่งแบบว่าอัดคลิปเสียงมาพร้อมครับว่าแม่ฝันดีเนาะครับ ผมเลย ตัดคลิป แล้วมื้อวานพอดีเนาะครับผมเลยโทรตามเลยครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะครับแม่ตาทิพย์ครับ ฝันดีครับผมแม่เพิ่นฝันดีแล้วก็เพิ่นก็ให้ท่านผู้ชมตีเลขพร้อมเนาะครับต้องฟังคลิปแม่ตาทิพย์ให้จบพร้อมครับท่านผู้ชมค่อยจะ ถูกรางวัลนำกันเด้อครับผมฝากติดตาม ตามต่อให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปท่านผู้ชมเนาะครับ นี่นะครับ ขอให้มันหมานปังๆนำกันนะครับท่านผู้ชม งวด นี่ครับผม16นี่ ต้องมีเฮครับ เดี๋ยวบ่าย 3:30เนาะครับรู้เรื่องครับท่านผู้ชม ผมว่าจะเข้ามาเปิดเบิ่งโทรทัศน์อยู่ ในบ้านนี่แหละครับมันจังจอใหญ่เนาะครับ แม่น้ำเสียกับพ่อเก่ามาเสียก็อยู่ ทางล่างบ่ได้ครับผมโอ้น้ำใส่ขึ้นมา เรียนรู้ด้วยตัวเองครับ ก็ ฝึกหัดเอา เองเรื่อยๆเด้อครับผม ซุมื้อนี้ พ่อเก่ามาเชียร์กับแม่น้ำเชียร์ก็ให้ผม จ่ายค่าใช้จ่าย เองทุกอย่างเอาเด้อครับ เรื่อง เน็ต Wi-Fi เติมเงินจั่งซี้เนาะครับ ผมก็เป็นคนจ่ายเองครับลองเรียนรู้การใช้เงินเนาะครับผมนี่แหละครับเพื่อจะปรับปรุงพัฒนาไปในวันข้างหน้าเนาะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาบอกสอนติเตือน แก้ไขให้ผมเนาะครับผมก็สิพัฒนาต่อไปเด้อครับ สิ่งใดที่ดีๆครับบอกสอนผมมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดีที่สุดครับ หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันจั่งซี้เนาะครับผมการ ลงตัวจั่งซี้ต่างๆเนาะครับผมบอกสอนผมได้ครับ ผมก็ยังบ่มีประสบการณ์หม้องหั้นหลายปานใดเนาะครับท่านผู้ชมก็ บอกผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขปรับเข้ากับ ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อครับ ท้ายคลิปนี้ครับอู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณอาจารย์พานทองครับที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยครับ อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง มันหมานนำกันนะครับผมในงวดวันที่ 16 เมษายน 68 ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ